ย้อนกลับไปในอดีตของประเทศชิลีนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ซึ่งเป็นการทำรัฐประหารนะครับแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ซึ่ง ถูกมองว่านั้น ทิ้งมรดกตกค้างมาเป็นเวลานานทางการเมือง มาจนถึงยุคสมัย ซึ่งมีการเลือกตั้ง มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ มากไปกว่าเดิมแล้ว ก็ดูเหมือนว่ามีความพยายามในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ขึ้นมาถ้าคุณได้มีโอกาสติดตามการเมืองของชิลีในระยะหลังเนี่ยนะฮะในระยะหลังในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยความพยายามในการทำรัฐธรรมนูญฉบับ ประชาชนขึ้นมาใหม่เนี่ยแทนฉบับเดิมซึ่งตกค้างมา ตั้งแต่สมัยของออกุสโต ปิโนเชเนี่ย และความพยายามในการแก้ไขกฎหมายหลายๆฉบับนะครับความพยายามในการทำกฎหมาย ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย ความพยายามในการที่จะล้างบางมรดกตกค้าง ทางด้านเนื้อหาทางกฎหมาย body of law ซึ่งสะสมมาตั้งแต่ยุคนั้นสมัยนั้นสมัยที่มีรัฐประหารเนี่ย มันก็เป็นความพยายามซึ่งค่อยๆทำกันนะฮะแล้วก็บ่อยครั้งเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีผลสำเร็จ แต่ว่าสำหรับ legal manifesto ฉบับใหญ่สุด และนั่นก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยดูเหมือนว่ามันเป็นโปรเจกต์ซึ่งล้มเหลว เพราะว่า มันหาจังหวะทางการเมืองซึ่งขับเคลื่อนให้มีการทำประชามติ สำหรับรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนฉบับใหม่เนี่ยให้รอดออกมาได้ผ่านประชามติเนี่ย สองถึงสามรอบเนี่ยมันมันยาก เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถึงแม้ว่าในยุคนี้สมัยนี้ชิลีไม่ได้มีการรัฐประหารแล้ว แล้วก็ มีรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ย ความพร้อมในการเดินหน้าให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนฉบับใหม่จริงๆเนี่ย แล้วก็ล้างทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยออกุสโต ปิโนเชเนี่ย ความพร้อมในการทำสิ่งนั้นถึงเวลาเนี่ยมันกลับไม่มี นะฮะโมเมนตัมนะฮะโมเมนตัมหรือจังหวะจะโคลนหรือหรือแรงโน้มถ่วงทางการเมืองให้มันมีสิ่งเนี้ยรัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตยในชิลีที่แท้จริงเนี่ย ที่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบแบบซ้ายซ้ายหน่อยๆนะฮะ ไม่ในที่สุดก็ไม่เกิด นะแล้วเอาจริงๆเนี่ยถูกตีความว่าเป็นเป็นความพ่ายแพ้นะฮะในการ สู้รบ นะฮะของฝั่ง Progressive คราวนี้ ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเช่นนี้ นะในปัจจุบันมันเป็นเช่นนี้ก็คือว่าฝ่าย Progressive หรือฝ่ายซ้ายเนี่ยไม่ซ้ายใหม่เนี่ยไม่สามารถเผด็จศึก สิ่งที่เป็นมรดกตกค้างของฝ่ายขวา ในชิลีได้ แม้กระทั่งจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ ก็คือเป็นสิ่งที่ฝ่าย Progressive ไม่ได้สามารถ คว้าชัยชนะ เผด็จศึกไม่ได้ ถึงแม้ว่ามีการเลือกตั้งแล้วก็จริง คราวนี้อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยได้เท้าความโดยที่เมื่อกี้ผมวิเคราะห์เองนะไม่เกี่ยวกับที่อาจารย์ปิยบุตรเขาได้เขียนแต่ว่าอาจารย์ปิยบุตรเขาปูพื้นเรื่องนี้เนี่ยซึ่งเปิดทางให้คนซึ่งสนใจที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ของชิลีนะฮะในเชิงที่จะเปรียบเทียบนะกับประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยผมคิดว่าอาจารย์ปิยบุตรโพสต์เรื่องนี้ได้แม่นยำมากทีเดียวแล้วก็ได้ชี้ให้เห็นถึงปัญหาซึ่งเกิดขึ้นในแต่ละครั้งซึ่งมีความพยายามที่จะสร้างฉันทามตินะขึ้นมาเพื่อมีการเปลี่ยนผ่านจากยุครัฐประหารเนี่ยมาเป็นยุคประชาธิปไตยเนี่ยว่าไปมาเนี่ยมันมีการรอมชอมกันและความรอมชอมนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถึงแม้ว่าอาจารย์ปิยบุตรเขาไม่ได้ตีความว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยนะฮะอาจารย์ปิยบุตรเขาใช้ในโพสต์นี้เขาใช้คำว่าจูบปากเนี่ยแต่ว่าผมเองเนี่ยผมกลับตีความว่าจากการศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศเนี่ยมันเป็นการสร้าง ฉันทามติปลอมก็จริงแต่ว่ามันเป็นฉันทามติปลอมซึ่งคล้ายๆกับหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายซึ่งเป็นฝ่ายความมั่นคง บวกบวกกึ่งกึ่งรัฐพันลึกเดิมเนี่ยเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้อำนาจมาสู่ฝ่ายซ้ายเต็มๆคือถ้าจะมันจะเป็นการเปลี่ยนผ่านในลักษณะที่ขวาไปซ้ายจริงๆเนี่ย มันก็ย่อมไม่ถูกปล่อยให้เกิดขึ้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหลือแต่แค่การเปลี่ยนผ่านแบบจูบปากแบบเนี้ยแบบที่อาจารย์ปิยบุตรได้พูดถึงในกรณีของชิลีนะฮะที่อาจารย์ปิยบุตรเขียนนะผมจะอ่านนะฮะในเดือนมีนาคมหนึ่งเก้าแปดเจ็ดช่วงปลายระบอบพิโนเชมีการตรากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองผ่อนคลายให้มีพรรคการเมืองฝ่ายค้านได้เสร็จแล้วสองกุมภาพันธ์หนึ่งเก้าแปดแปดพรรคการเมืองสิบห้าพรรคโดยไม่มีขบวนการฝ่ายซ้ายปฏิวัติไม่มี เอ็ม ไอ อาร์ และไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยพรรคการเมืองสิบห้าพรรคเท่านั้นไม่มีซ้ายสุดขั้วเนี่ยนะฮะได้ทำข้อตกลงร่วมกันเป็นพรรคฝ่ายค้านและจะร่วมสู้กันในศึกการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งหน้าคือครั้งถัดไปหลังจากที่มีการลงนามกันในวันที่สองกุมภาพันธ์หนึ่งเก้าแปดแปดคราวนี้ในการทำประชามติต่อยุคพิโนเชเนี่ยสิบห้าพรรคเนี่ยซึ่งในชื่อการตกลงร่วมกันของพรรคการเมืองเพื่อประชาธิปไตยหรือเรียกกันว่า concertation เนี่ยนะฮะผนึกกำลังรณรงค์โหวตโนการรวมตัวสิบห้าพรรคนี้เนี่ยเป็นการแก้มือดังที่พาทริเชีย ออลวินซึ่งต่อมาเนี่ยจะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะพาทริเชีย ออลวินได้บอกไว้ว่าความพยายามรวมตัวของพรรคต่างๆปลายปีหนึ่งเก้าแปดหกล้มเหลวลงไปเพราะไปอยู่ภายใต้การดำเนินการของพวก radical ที่สุดดังนั้นต้องรักษาระยะห่างอย่างชัดเจนต่อขบวนการประชาธิปไตยประชาชนก็คือพันธมิตรของพรรคคอมมิวนิสต์และก็หาช่องทางในการเจรจากับกองทัพเพราะฉะนั้นในช่วงปีหนึ่งเก้าแปดสามถึงหนึ่งเก้าแปดหกเนี่ยตามที่มีการอธิบายและที่อาจารย์ปิยบุตรได้เล่าให้ฟังอย่างแม่นยำตรงนี้เนี่ยในช่วงระยะเวลาสามปีนั้นมีการชุมนุมเรียกร้องรัฐบาลพิโนเช แล้วก็พรรคการเมืองปฏิเสธการเข้าร่วมหรือไม่ก็มาร่วมในช่วงท้ายๆแบบเสียไม่ได้ การนำสหภาพและการนำชุมนุมถูกจับถูกปราบ แต่ก็ไม่มีการสนับสนุนจากพรรคการเมือง ตรงกันข้ามพรรคเหล่านี้ต่างส่งสัญญาณไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมในช่วงปลายระบอบพิโนเช โดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านไปสู่การเลือกตั้งแล้ว หากชุมนุมต่อไปจะกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงได้ คราวนี้ สิบห้า พรรคในชื่อ Concertación เนี่ยต้องการเดินไปในสองทิศทางหนึ่งคือรวมกลุ่มพรรคฝ่ายค้านต่อพิโนเช โดยไม่มีกระบวนการซ้ายปฏิวัติและไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์สองคือยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ของพิโนเชไป ในฐานะที่จะเป็นนกลไกของการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเลือกตั้ง คราวนี้แนวทางนี้เนี่ยคิดค้นและชี้นำโดยเอ็ดการ์โด บอนินเยอร์ ปัญญาชนคนสำคัญ และเอ็ดการ์โด บอนินเยอร์เนี่ยตามที่อาจารย์ปิยบุตรเล่าเนี่ยเสนอแนวคิดนี้ไปยังพรรคคริสเตียนเดโมแครตแกนนำของ สิบห้า พรรคนั้น เพื่อทำให้กองทัพพอใจและยอมรับในการเปลี่ยนผ่านได้ โดยที่เป็นการโดดเดี่ยวทางการเมืองต่อพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ต้องเอ่อกำจัดยุบพรรคตามกฎหมาย เป็นการโดดเดี่ยวออกไปเลยนะฮะแล้วก็ให้มีการยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับยุคสมัยพิโนเช รัฐธรรมนูญฉบับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ภายใต้ข้อสงวนที่จะในที่สุดแล้วปฏิรูปกองทัพเพื่อเปลี่ยนจากกองทัพที่ไม่ชอบธรรมให้แทนที่ด้วยเกียรติยศของทหารอาชีพ และต้องสร้างมุมมองและความเชื่อมั่นให้แก่กองทัพว่าระบอบทหารจะถูกสืบต่อด้วยระบอบประชาธิปไตยที่มีเสถียรภาพและมีระเบียบ ไม่ทำให้เกิดการแบ่งขั้วขัดแย้งในแบบที่เคยเป็นมาอีกคราวนี้อาจารย์ปิยบุตรเขาสรุปทิ้งท้ายในโพสต์นี้ว่าระบอบปิโนเชสิ้นสุดลง ปิโนเชลงจากอำนาจ แต่กลไกของระบอบปิโนเชยังอยู่ ฝังเข้าไปในสถาบันการเมืองและรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ บังคับให้นโยบายเศรษฐกิจเป็น neoliberal ขยับออกซ้ายไม่ได้ ปิโนเชและคณะก็พ้นผิดลอยนวล กลุ่มทุนมหาเศรษฐี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังคงอิ่มหมีพีมันเหมือนเดิมและเพิ่มมากขึ้น นักการเมืองแบบเดิมๆได้เสวยสุข สับเปลี่ยนกันครองอำนาจ สามสิบ ปีผ่านไปชิลีระเบิดอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า สิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรโพสต์เนี่ยจนปิดประเด็นในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะฮะผมวิเคราะห์ต่อเนี่ยในช่วงแรกเริ่มของรายการเมื่อกี้นี้ ฟังผมดีๆนะฮะตรงนี้มันมีความสำคัญในรายละเอียด The devil is in the details Issue ก็คือว่าที่อาจารย์ปิยบุตรได้โพสต์มาเนี่ยถูกต้องแม่นยำแล้วก็ครบถ้วนในมุมที่มันนำเสนอ วิวัฒนาการทางการเมือง ซึ่งพรรคการเมืองสายกลางๆต่างๆเนี่ยยอมสยบภายใต้อำนาจของทหาร แล้วก็สร้างการเปลี่ยนผ่านที่เป็นฉันทามติปลอม ที่เป็นการจูบปากกันกับฝ่ายความมั่นคง และในการกระทำเช่นนั้นเนี่ยโดดเดี่ยวพรรคฝ่ายซ้ายไปนะโดดเดี่ยวคอมมิวนิสต์โดดเดี่ยวนักปฏิวัติไป เหมือนกับว่าพวก radical ไม่มีพื้นที่ ซึ่งไปไปมาๆเนี่ยมันเป็นการซุกปัญหาไว้ในใต้พรม แล้วก็ฝ่าย progressive เขาก็คล้ายๆ ในที่สุดมาปะทุในปี สองพันสิบเก้า แต่ถ้าคุณฟังที่ผมพูดในช่วงแรกก็คือว่ามันมาปะทุในปี สองพันสิบเก้า ก็จริง แต่ไปไปมาหลังจากนั้นเนี่ยโมเมนตัมทางการเมืองของฝ่าย progressive ในชิลี ซึ่งดูเหมือนว่ามันมีเนี่ยดูเหมือนว่ามันกลับมามีอีกครั้งพูดง่ายๆในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันก็ยังเผด็จศึกไม่ได้อยู่ดี แสดงว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นนกลไกแห่งอำนาจ และมันเป็นกลไกแห่งอำนาจซึ่งอยู่ในสังคม ของไม่ใช่แค่ประเทศชิลีนะฮะเอาจริงๆแล้วแต่ว่ามันเป็นกลไกแห่งอำนาจซึ่งอยู่ในบางประเทศ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในกลไกแห่งอำนาจในประเทศซึ่งอยู่ในทวีปอเมริกาตอนเหนือหรือทวีปยุโรปตะวันตก แต่ว่ามันเป็นกลไกแห่งอำนาจซึ่งอยู่ในหลายประเทศซึ่งอยู่ในอเมริกาตอนกลางรวมทั้งในชิลีด้วยและเป็นกลไกแห่งอำนาจซึ่งอยู่ในสังคมในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศด้วยกลไกแห่งอำนาจบางประเภทเนี่ย มัน มันเอื้ออำนวยให้ในที่สุดแล้วเนี่ยการรักษาอำนาจไว้สำหรับฝ่ายความมั่นคงเนี่ยสามารถทำได้ โดยที่มีวิธีการในการในที่สุดเนี่ยโดดเดี่ยวฝ่าย Progressive อยู่ดี ผมไม่มีคำตอบและผมไม่มีแนวทางที่จะนำเสนอกุญแจด้วยซ้ำไปแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย เมื่อดูความที่หลายสิ่งหลายอย่างมันถูกซุกไว้ในใต้พรม แล้วถึงเวลามันก็ระเบิดออกมาอยู่ดีแล้วถึงเวลาก็ไม่สามารถนำไปสู่การเผด็จศึก โดยที่ซ้ายชนะขวาได้ มันทำให้ น่าตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลกดีเหมือนกันว่าในบางสังคม พอถึงเวลาจะมีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะเนี่ย ฝ่ายซ้ายแพ้ฝ่ายขวาอยู่ดี เอาง่ายๆฝ่าย Progressive เนี่ย พ่ายแพ้ฝ่ายความมั่นคงอยู่ดี คราวนี้ในเมื่อมองในภาพรวม ผมจะสรุปด้วยด้วยประเด็นนี้ เมื่อมองในภาพรวมเนี่ย มันเป็นไปได้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนผ่านในลักษณะที่ เมื่อกี้นี้อาจารย์ปิยบุตรได้ ได้ได้ ได้เหมือนกับเกือบเอ่ยถึงอ่ะเกือบเอ่ยถึงก็คือเป็นการเปลี่ยนผ่านจาก ขวาไปซ้ายแบบเต็มๆเนี่ยนะฮะจากทหารยุคปิโนเชเต็มๆไปสู่ฝ่าย Progressive ขึ้นขึ้นมามีอำนาจฝ่าย radical ขึ้นมามีอำนาจเนี่ย มันเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะเอาจริงๆแล้วการเปลี่ยนผ่านในลักษณะนั้นเนี่ย มันสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อ กองทัพนั้นอยู่ในมือของฝ่ายซ้าย คือคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนผ่านแบบขวาไปซ้ายแบบเต็มๆเนี่ย มันทำได้ก็ต่อเมื่อมีการใช้ความรุนแรง และตราบใดที่ ไม่มีความเป็นปึกแผ่นและมีความเป็นเอกภาพ ในแนวคิดว่าจำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเนี่ย พูดง่ายๆคือว่าตราบใดที่มีความเชื่อในการใช้สันติวิธี ในที่สุด ในที่สุดกระบวนการฝ่าย Progressive ก็จะเสร็จ ก็จะเสร็จ ฝ่ายขวา ซึ่งผูกขาดอำนาจในการใช้กำลัง ถ้าคุณสังเกตดูในหลายๆประเทศซึ่งฝ่ายซ้ายสามารถพิชิตฝ่ายขวาได้จริงๆเนี่ย แทบจะทั้งหมดเนี่ยนะฮะชัยชนะนั้นเนี่ยมาจากการใช้ กำลัง เพราะฉะนั้นกลไกทางการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในการเปลี่ยนผ่านในหลายประเทศซึ่งเป็นประเทศซึ่งพยายามที่จะสร้างประชาธิปไตยเนี่ย เอาจริงๆแล้วปัญหาก็คือว่า มันคือฝ่ายขวา ที่ถือกำลังนั้นอยู่ และตราบใดที่ฝ่ายซ้ายไม่มีกำลังนั้น ยากที่จะชนะ ไม่ว่าจะเป็นชิลีหรือที่อื่น นะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็ในภาพรวมมันก็อยู่กันไปได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะไม่ว่ามันจะเป็น neo liberal liberal อะไรขนาดไหนที่ชิลีนะฮะก็เป็นประเทศซึ่ง น่าไปท่องเที่ยวนะครับคนไทยสามารถไปเที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าแล้วก็มี มี glacier นะฮะ สวยงาม